นี่รถดี 499 มาอีกแล้วครับผม Civic FC ปี 2016 ครับ ไปดูเลยครับ สวยๆ รอบคันเลยครับ คันนี้ครับ สีเทาดำครับ แจ่มจริง ๆ ครับ ท้ายสวยแจ่มๆ เลยครับผมรถบ้านสวยเดิมๆ ก็ต้องคันนี้เลยครับ แม็กเดิมครับมาพร้อมกับยางดันลอปปี 22 ครับผมดอกยางใช้เด็กยาวๆเลยครับ ไปดูภายในกันนี่มีไอรอนแมนมาให้ด้วยครับผมนี่โอ้โหดูครับ เบาะสีครีมตัดดำนะครับเบาะคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ touchscreen เกียร์ออโต้ครับผมเบาะสีครีมตัดดำสวยจริง ๆ เลยครับ นี่แล้วดูเลขไมล์ของเขาอยู่ที่140,000ครับผม สวยจริงเปล่าไปดูโครงสร้างหลักกันครับผมนี่น็อตแก้มนะครับแล้วก็น็อตประตูไม่ขยับนะครับนี่แล้วดูเม็ดอาร์คคมกริบเลยเห็นไหมดูครับรอยคีบจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับผมทั้งประตูหน้าประตูหลังฝั่งคนขับเลยนะครับดูครับ นี่แหวกให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับ ไปดูฝั่งคนนั่งบ้างครับผมดูครับเป็นไง ดูเดิมๆนะครับผมท้ายเป็นไง ประตูหลังซ้ายเป็นไง นี่ก็เดิมครับ ไปดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างครับผมนี่ครับฝาไม่ขยับชิ้นส่วนเดิมเราเช็คประวัติเรียบร้อยแล้วครับผมแก้มขวาแก้มซ้ายครับผมคานหน้าต่างๆ เดิมทุกชิ้นเลยนะครับผมดูครับเบ้าโช้คเป็นไง เดิมทั้งหมดเลย โอ้โหสวยจริง ๆ ครับ หน้าสวยหลังเป็นสิวหรือเปล่าไปดูกันครับผมนี่น็อตฝาท้ายไม่ขยับชิ้นส่วนเดิมนะครับผมบังโคลนหลังซ้ายขวาซีลเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วดูบริเวณอ่างล้อยางอะไหล่นี่ครับซีลแผงท้ายก็เดิมจากโรงงานครับ ส่วนเอกสารครบ book ครบกุญแจ 2 ดอกครบครับผม เครื่องแน่นสภาพดีก็ต้อง Civic FC คันนี้เลยครับ ใครที่กำลังหา Civic FC สภาพดีอยู่นะครับผม คันนี้ปี 16 สีเทาดำนะครับผม 499 เท่านั้น ทักหากันเข้ามาได้เลยครับนพรถดีนครศรียินดีให้บริการครับ